สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็มายามตวงนะครับ ออกหาอยู่หากินคือเก่าผมนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ ลมพัดสีว่อยๆแล้วเด้อพี่น้อง ลมพัดสีว่อยๆ ขี่ ขี่ฟ้าไหลเด้อพัดวอนขี่ฟ้าไหลเด้อพัดตอน ไปโฮมเตาไฟอุดรเฮ้ย ลานอนเอามือวางข้างในอาวะอารามได้คิดที่บวชมาหลวงหลายปีเฮ็ดตาผากเหลื่อมเมาเมา จนคน เฒ่าปงบ่ทัน มีความสุขหลายครับพี่น้อง อ่า ลงมายามตนยามไส้เลยกะลำไปนำเนาะพี่น้องเนาะบ่มีไผฟังดอกพี่น้อง บ่มีผู้ใดได้ยินนะครับ อยู่ตรงหน้ายามมื้อเช้าผู้เดียวนะครับ ลานอนเอามือวางข้างในอารามได้คิดที่บวชมาหลวงหลายปีเฮ็ดหน้าผากเหลื่อมเมาเมาจนคน เฒ่าปงบ่ทัน ห้อยมีดกันขัดจนเหลื่อมเป็นหญ้าคูข้านศึกออกสาวสำเล็กสาวสำหน่อยบางคนเอิ้นอีพอคู่ คิดไปดูข้องเขาทั้งการค้าละวาดยันเด้นอยันแต่ความเพียรขาดเมียนบ่ทัน ได้รับกฐินเอ้ย แล้วไปเริ่มมาก็เริ่มเริ่มก่อนลำพี่น้อง คิดบ่ออกนะครับ เขากระล่มพี่น้องเขางามครับปีนี้เนาะ ปลากระไรเนี่ยพี่น้องดิบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ เนาะ เพราะว่าหน้าผมมันเปียงบ่ตกนะครับ เปียงบ่ตกเลยกะ เอ่อ ปลา ยามยามเกี่ยวเขานี่เก็บปลาขอนเลยครับอยู่หน้าผม อ่าผู้ดูนะครับเนาะ ปลาดุกปลาคอปลาเข็งมีเบิดครับเนี่ยพี่น้องเขาลมแล้วเนาะเขาลมแล้วนะครับ บรรยากาศนะครับพี่น้องโอ้ยสะอ่อนนะครับเนาะแต่ก่อนผมก็เคยเห็นงานอยู่กรุงเทพหลายปีนะครับ ยี่สิบกว่าปีนะครับ อยู่กรุงเทพฯก็ได้ผมก็มาใช้ชีวิตอยู่บ้านแล้วนะครับ ป่วยนะครับ ก็เลยขึ้นมาอยู่บ้าน เจ้าของก็อายุหลายแล้วนะครับเนาะ อ่า วางแผนไว้นะครับ ก่อนขึ้นมาอยู่บ้านเนาะ ช่วงเรามีมีแรงมีกำลังอยู่เราก็ เก็บเงินไว้นะครับเนาะ มาวางแผนปลูกนั่นปลูกนี่ปลูกยางนะครับ <laughs> เฮ็ดเวียก ตั้งโรงงานน้อยๆนะครับ ไว้นะครับ เพื่อความอยู่รอดของเรานะครับ บางคนก็ เฮ็ดงานกรุงเทพก็ หลายปีคือกันแต่ว่า สุดท้ายคนเราขึ้นมาอยู่บ้านเบิดครับเนาะสุดท้ายนะครับ คนเราคันหกสิบแล้วมันใจออกว่าอยากได้หยังแล้วพี่น้อง นอกจากสิหาความสุขใส่ใส่ตัวเจ้าของนะครับทราบผมเด้นี่นะครับเอาเอาพื้นผมนะครับ นี่ครับเขาเขาล่มนะครับ บรรยากาศนะครับพี่น้อง ยามตรงยามไส้แล้วผมก็สิเขาเอาปลาเขาเมื่อให้ลูกให้เมียเฮ็ดอยู่ให้กินนะครับเนาะ อ่าลูกเต้าก็ถ่ากินน้ำอยู่เขาก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะครับ เฮาก็หาอยู่หากินนะครับมาบ้านก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้เขากินนะครับเนาะ หางานหนักๆก็ปล่อยให้ลูกให้เต้าเฮ็ดไปนะครับ มาฮอดแล้วครับพี่น้อง เป็นจั่งใดน้อ มื้อนี้น้อ ยามปลากันเด้อครับเด้อ ขอบคุณนะครับ